สวัสดีครับ ผมนายศุภกิตติ์ คำผงวิศวกรความเร็วที่สองวันนี้จะมาทำรายงานที่ สี่จุดหนึ่ง การทดลองการควบคุมกระบอกสูบสองทิศทางจำนวนหนึ่งกระบอกครับ ตอนแรกนะครับ ต่อ ขั้วบวกของแหล่งจ่ายนะครับ เข้า common ของสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ จากนั้นต่อ เอ็กซ์ ของสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง มาเข้าที่ ขาที่ สิบสี่ ของรีเลย์นะครับ แล้วก็ ครบวงจรที่ แหล่งจ่ายครับ นั้นต่อขาที่เก้าของรีเลย์นะครับ เข้าที่ แหล่งจ่ายนะครับ ก็ ต่อขาที่ห้านะครับ เข้า วาย หนึ่ง นะครับ แล้วก็ครบวงจรครับ ขั้นตอนการทำงานครับ ก็กดสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง ค้างไว้นะครับ ลมจะผ่าน รูลมที่ห้า ผ่านรูลมที่สี่นะครับ ไปดันกระบอกสูบให้กระบอกสูบออกนะครับ ก็ปล่อยมือนะครับ กระบอกสูบจะกลับด้วยสปริงครับเราจะไปกับเสียงนี้ครับ